แป้งอรจิราควงสามีลุ้นเพศลูก พร้อมตรวจความแข็งแรงของเบบีน้อย หลังจากที่ประกาศข่าวดีให้ทุกคนได้ทราบกันแล้วว่า ตอนนี้แป้งอรจิราได้เป็นว่าที่คุณแม่คนใหม่ของวงการบันเทิงไปแล้ว และล่าสุดแป้งก็ได้พาแฟนๆไปเช็คสุขภาพความแข็งแรงของเบบีเป็นครั้งแรกใน YouTube ตอนที่ชื่อว่าลุ้นเพศกันอัลตราซาวด์เห็นหน้าลูกครั้งแรก Momster อี พี หนึ่ง ซึ่งไปพร้อมกับคุณสามี แต่ก็ยังไม่เปิดหน้าว่าเป็นใคร ก่อนเข้าพบคุณหมอแป้งอรจิราก็ได้เปิดเผยความรู้สึกตื่นเต้นมากเป็นครั้งแรกที่มาตรวจเพราะน้ำหนักลงไม่รู้ว่าลูกยังอยู่หรือเปล่า กลัวมากว่าลูกจะไม่โต งานนี้แป้งได้ถามสามีว่าอยากได้ลูกชายหรือลูกสาว ซึ่งสามีก็ตอบว่าขอแค่ให้ลูกแข็งแรงจะเพศไหนก็แฮปปี้ หลังจากที่ได้ฟังเสียงหัวใจคุณหมอก็บอกกับแป้งว่าเด็กแข็งแรงมาก ซึ่งตอนนี้น้อง สิบเอ็ด วีกับ ห้า วันแล้ว ยาวประมาณ ห้า เซนติเมตรแล้ว แข็งแรงดีหายห่วง และเมื่ออัลตราซาวด์ดูเพศยังไม่เห็นมีอะไรโผล่ออกมา คุณหมอบอกว่าน่าจะเป็นผู้หญิง แต่ก็ยังบอกไม่ได้เพราะยังไม่ชัด ซึ่งแป้งเผยความรู้สึกหลังเห็นลูกครั้งแรกว่ารู้สึกตื่นเต้น ตลกดีว่ามีตัวนี้อยู่จริงๆ และหลังจากนี้คุณหมอก็จะนัดแป้งมาตรวจอีกครั้ง และจะได้รู้เพศของเบบีอย่างชัดเจน แต่ใจจริงๆ แป้งคิดว่าสามีอยากจะได้ลูกสาว แต่คิดว่าอะไรยังไงก็ได้ และแป้งก็รู้สึกว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็ได้ แต่คนส่วนใหญ่ทักว่าเป็นผู้หญิง ขอขอบคุณภาพแป้งอรจิรา ภาพและแหล่งข้อมูลข่าวไทยรัฐออนไลน์ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะคะ